อ่ะสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับซ่อมบอร์ด MPPT นะครับหรือว่าบอร์ด boost ของเครื่องไฮบริดตระกูลฟ้าขาวนะครับ จะเป็นเครื่อง สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ใช้บอร์ดตัวนี้เหมือนกันนะครับ โอเค เรามาดูอาการเสียมันเบื้องต้น <laughs> ตอนนี้ผมได้ทำการซ่อมเสร็จแล้วแหละนะครับ ก่อนหน้านี้ถ่ายคลิปไว้แล้วนะครับ ถ่ายคลิปซ่อมแล้วนะครับ เอ่อปรากฏว่าโทรศัพท์ค้างนะครับ ถ่ายยาวแล้วทีนี้เครื่องค้าง ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปตัวนั้นอะหายไปเลยนะครับ คลิปไฟล์ไฟล์คลิปเสียเลยนะครับทำให้นะครับขั้นตอนการซ่อมไม่มีให้เห็นในคลิปนี้นะครับ แต่ผมจะมาบอกว่าอ่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ อาการที่มาก็คือต่อ PV ต่อไฟจากแผงเข้าเครื่องแล้วนะครับเบรกเกอร์แผงช็อตเลยตัดเลยนะครับ แล้วก็ไฟไฟหายอยู่แล้วนะครับ ถ้าอาการประมาณนี้ไฟแผงจะหายเลย ต่อเข้ามากี่โวลต์ก็แล้วแต่นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าอาการนี้นะครับแน่นอนนะครับ IGBT นะครับช็อตนะครับ IGBT สอง ตัวนี้ช็อตนะครับไดโอดไม่ช็อตนะตัวนี้จะเป็นไดโอดนะครับสองตัวนี้จะเป็น IGBT นะทีนี้นะครับเมื่อ ไอ จี บี IGBT ช็อตนะครับ R พวก R ขา gate หรือว่า Zener พวกนี้เราต้องไล่เช็คด้วยว่าเสียไหมนะครับ แล้วก็ไล่ยาวมาถึงชุด opto ชุดนี้นะครับ ชุด gate ได้นะ ว่ามีจุดไหนเสียหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยน IGBT เข้าไปนะ ในกรณีเนี้ยในบอร์ดตัวเนี้ยปรากฏว่าไม่เสียนะครับ เสียเฉพาะ IGBT นะครับ ชุดไดไม่เสียนะครับอ่าตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เบื้องต้นเเช็คเบื้องต้นด้วยเครื่องวัดนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ทุกอย่างนะครับเป็นไปในทางที่ดีนะครับ วัดสัญลักษณ์ดูแล้วนะครับ ผ่านนะครับ พร้อมที่จะใช้งานนะครับ แต่ในตอนที่ใช้งานก็ต้องไป test อีกทีนึงว่าผ่านไหมนะครับ ใช้งานได้ไหมนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะประกอบลงเครื่องแล้ว จะ test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าบอร์ดตัวนี้ใช้งานได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกัน หลังจากที่ผมได้ประกอบนะครับชุด boost หรือว่าบอร์ด MPPT เข้าไปในตัวเครื่องแล้วทีนี้นะครับ ผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะ boost ขึ้นผมต่อ DC ออกมานะครับ ประมาณ สามร้อย กว่าโวลต์นะครับ จากตัวนี้นะครับ ต่อออกมาเพื่อที่จะเข้าฝั่งแผงนะครับ เพื่อใช้ทดสอบแทนการต่อแผงเข้าจริงๆนะครับอ่าโอเค แต่ไฟเลี้ยงชุดไฟเลี้ยงนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ supply ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยงนะ โอเค เปิดเครื่องนะครับ อ่านี่เห็นไหม เอาพุทออกปกตินะครับนี่ ใช้โหลดอยู่นะครับ เอาพุทออกปกตินะครับก่อนหน้านี้นะครับต่อไฟเข้าแผงไม่ได้เลยนะครับก็คือช็อตเป็นศูนย์โอห์มเลยนะต่อเข้ากี่โวลต์ก็ไม่ได้เนาะทีนี้โอเคผมจะเปิดเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ เห็นไหมไฟแผงเข้าแล้ว สัญลักษณ์รูปแผงขึ้น นี่เห็นไหมทำงานแล้วนะครับ โอเคเรามาดูแรงดันของแผงกัน สามร้อยสองโวลต์สามร้อยกว่าโวลต์นะครับนี่เห็นไหมทำงานแล้วนะครับตอนนี้เครื่องนะครับใช้ไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์เพื่อ จ่ายโหลดและชาร์จลงแบตด้วยนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะ เอ่อมันไม่กินกระแสที่ supply ตัวนี้ supply ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนเป็น แบตเตอรี่นะครับเห็นไหมมันไม่กินกระแสนะมีหนำซ้ำมันชาร์จขึ้นนะครับผมตั้งแรงดันไว้ที่ สี่สิบแปดโวลต์นะครับแรงดันตอนนี้ขึ้นไปที่ ห้าสิบสี่โวลต์นะครับเมื่อกี้ขึ้นห้าสิบหก ห้าสิบสี่โวลต์ก็คือแรงดันเอ่อเมื่อกี้ขึ้นห้าสิบหกนะครับเขาน่าจะเซตไว้ที่ห้าสิบหกแหละ เอ่อห้าสิบหกโวลต์นะครับคือแรงดัน floating charge ที่ที่ที่เครื่องนี้เซตค่าไว้นะครับ อ่าแรงดันจะขึ้นไปถึงค่าการชาร์จแล้วก็ตกลงมาที่เอ่อ nominal voltage นะครับก็คือห้าสิบสี่โวลต์นะ อ่าเห็นไหมนะครับใช้งานได้แล้วนะครับโดยตอนนี้นะครับเครื่องใช้โหลดเจ้าตัวนี้จ่ายโหลดอยู่นะครับเปรียบเสมือนว่าตัวนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับจ่ายโหลดอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่านะครับเสร็จสิ้นนะครับสำเร็จ นะครับใช้งานได้แล้วนะ อ่าต่อจากนี้ก็ test ใช้งานจริงนะครับก็ ลากโหลดยาวๆกันไปนะครับเครื่องตระกูลฟ้าขาวนะ เอ่อถึงจะบอกว่าใช้งานจากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรง ได้แต่ถ้าแบบโหลดหนักๆจริงๆ ผมว่าเอ่อมันมันมันยังไงอะ บอร์ด boost มันนิดเดียวเองนะครับ heatsink ก็เล็กถ้าใช้โหลด จากแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงโดยที่ว่าไม่มีแบตมาช่วย มันมองดูว่ามันน่าจะหนักเกินไปนะครับถ้าใช้โหลดต่อเนื่องนานๆอาจจะไม่รอดนะครับความร้อนอาจจะขึ้นสูงแล้วทำให้ IGBT ช็อตได้นะครับ อ่าเราต่อเข้ามาเป็น High Volt ก็จริงนะครับแต่ถ้าเราจากใช้จากแผงอย่างเดียวโดยที่ไม่มีแบตเลยนะครับบอร์ดตัวนั้นจะรับไปเต็มๆเลยนะครับถ้าไปดันใช้ตั้ง สี่ห้าพัน วัตต์ขนาดนั้นผมว่านะถ้าใช้ อย่างนั้นจริงๆอาจจะไม่รอดนะครับ ความร้อนน่าจะขึ้นสูงนะ ผมมองเองนะ แต่ยังไม่เคยลองหรอกนะครับ อาจจะมีคนเคยใช้งานแบบนี้จริงๆนะครับ ก็คือใช้จากแผงอย่างเดียวเลย ก็มีอาจจะมีนะครับ แต่เท่าที่เจอมาผมว่าไม่ค่อยรอดนะ มันมันน่าจะรับไม่ไหวนะครับ ที่รับได้ไหวจริงๆ สี่ห้าพัน วัตต์น่าจะเป็นการ มีแบตต่อต่อเข้าร่วมนะครับ ถ้าใช้จากแผงโดยตรงนี่ผมว่า สัก สองสามพัน วัตต์ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ เกินกว่านี้นะครับบอร์ด boost น่าจะร้อนมากนะครับ เพราะว่ามันบอร์ดเล็กนิดเดียวเองนะครับ ก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับแต่สำหรับถ้าใครนะครับมีคนที่ใช้แบบต่อแผงอย่างเดียวเลย ต่อแผงตรงๆ ไม่มีแบตเข้าร่วม ไม่มี เอ ซี ไฟบ้านเข้าร่วม ถ้าใคร ใช้ถ้ามีคนที่ใช้แบบนั้นแล้วดูคลิปนี้อยู่ ก็มาให้ข้อมูลใต้คลิปได้นะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับว่ามีปัญหาไหมใช้เต็มกำลังวัตต์ได้จริงๆไหมนะครับ เพราะผมเองก็ไม่เคยลองนะ แต่เท่าที่ดูแล้วมัน มันอาจจะ ไม่ไหวหรือเปล่านะครับบอร์ด boost นะครับมัน boost ที่แรงดันสูงก็จริงนะครับ กระแสอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็จริง แต่ต้องมารับ สี่ห้าพัน วัตต์โดยตัวมันทั้งหมดนี่อาจจะ อาจจะไม่ไหวหรือเปล่านะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะจบแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะ อีกหลายตัวเลยฟ้าขาวนะครับผมโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ